โอเคครับเดี๋ยวนี้ผมจะมารีวิวเอ่อโปรนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นโปรแบบ เอาไว้แบบเหลือเต็มระบบอะ เหลือเต็มระบบนะครับ แบบไม่ชอบขี้หน้าใครก็เต็มระบบใส่แม่งอะ นี่นะครับ เป็นพวกหมัดเดียวตายอะไรอย่างงี้นะถีบก็ตายนะครับ นี่นะครับ หมัดเดียวตายอย่างงี้นะ นี่นะครับผมมา test ให้ดูนะ นี่นะครับ อันนี้ยิ่งใช้คู่กับวาฟาร์มนะ ผมบอกเลยของจริง วาฟาร์มของร้านผมนะครับ นี่นะครับก็วาฟาร์ม อยากวาร์ปไปเรือนี่ก็เต็มระบบกันนะครับ เอ่อวาร์ปไปตรงไหนดีนะ ไปไหนดีนะ อืม ไปตรงนี้ดีกว่า นี่นี่นี่นะครับ กดวาร์ป เดินนี่นะครับ วาร์ปนะครับ รอแป๊บนึงนะ มันตก map ปกตินะครับ นี่นะครับ เข้ามาละตัวร้าย นะครับ เนี่ยครับ เราก็อยากวาร์ปมา